ข้างบนเนี่ยแถวๆนี้ก็ลงกันเองส่วนใหญ่ ตอนนี้ก็ลงกันเองเมื่อก่อนนี้หน้าน้ำนี่ไปไม่ได้เลยข้างหน้าบ้านผมเนี่ยเข้าบ้านไม่ได้หรอก
อือหือ ใช่อิ่มก็มายืนอยู่เหมือนกัน
เพราะต้นไม้ เคยมาดูมันไปไม่ได้ก็ช่วยกันเพราะไม่งั้นมันประกันตัวลำบากนะฮะ
อิ่มก็มายืนอยู่ ค่ะ ใช่
ลำบากชาวบ้านคือถ้าได้เป็น
เพราะเรา
จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะเป็นชุมชนเราก็มีกรรมการมีอะไรพวกนี้บริหารจัดการดูแลช่วยกันเนี่ยมันก็จะสะอาดเรื่องขยะเรื่องเนี่ยขยะทิ้งกันเกลื่อนหมดเพราะว่ามันไม่รถไม่เข้านะรถขยะไม่เข้านะถนนต่อ
ค่ะ อ๋อ
ไอ้เนี่ยขยะสายนี่ไม่เข้าฮะผมก็เอาขยะไปทิ้งนู่นส่วนกลาง ไม่เข้า
อ๋อเขาเข้าส่วนกลางใช่ไหม
เขาเข้าช่องกลางช่องเดียวผมว่าเอ้ยมันทำไมไม่มาตรงนี้แล้วเวลาขึ้นมา
ไม่ เข้าเหรอไม่เข้าเลยเหรอฮะ
มีปัญหาไม่เข้าฮะ เขาบอกว่าติดต้นไม้มันติดอะไรเอาติดก็ตัดไปที่ครับเพราะว่ามันสาธารณะไอ้ส่วน
เข้า
อืม
บุคคลไอ้มันไม่ใช่ส่วนบุคคลก็ตัดไปเพราะว่านี่ขยะผมต้องไปทิ้งเมื่อก่อนนี่ผมขับรถไปทิ้งวัดลาดโกษานะ หน้าวัดลาดโกษา
ค่ะต้องเอาออกไปทิ้งข้างนอกอืม
ไม่มีที่ฮะไม่มีเมื่อก่อนมันมีที่เก็บใช่ไหม
ฝ่ายครับผมพอดีอยู่กับประชาชนและสสอิ่มที่จัดสรรวัดลาดกระบังนะฮะจัดสรรวัดลาดกระบังเนี่ยมีประมาณ 3-4 ซอยครับเห็นประชาชนร้องทุกข์ว่ารถเขต รถขยะเข้าเฉพาะซอยเดียวซอยกลางครับฝ่าย
จัดสรรวัดลาดกระบัง
ขุมทองครับ
ขุมทอง
ครับ
หมายถึงว่า
อ่ะมันต้องกลับมาทางนี้ใช่ป่ะ
เข้าเก็บซอยเดียว
อ่ะ
ใช่ครับ
ลาดกระบัง
ใช่ครับแต่
ไม่กลับกล้อง
ไม่วนซอยอื่นเลยครับ
ไม่เข้าซอยอื่นเลย
ครับ
โอเค
โอ้โห ไป
สาม
พอรู้ไหมจัดสรรลาดกระบัง
ครับ
มันจะมี3 ซอย
ครับ
ใช่จ้ะใช่
สี่สี่สี่ สามซอยครึ่ง3 ซอยครึ่ง
บ่ายโมงครึ่ง
ไม่รถหนักเข้าเก็บ
อ่าฮะ ใช่ถึง2 โมงครึ่ง
มันก็ชอบวนมาเนี่ย
ค่ะ มีพี่เอมใช่ไหมคะมีน้องแจมมีสลันมีคุณหมอศิยดา ค่ะ เออ คุณอิงเนี่ยแต่เขามีงานตอนเช้าที่ UN แต่ดูว่าถ้าเกิดเขาเดินทางมา
ดูให้ผมหน่อยซอยไหนที่มีบ้านเรือนประชาชนเยอะอ่ะวนซอยนั้นให้หน่อยแล้วกันนะครับ
อาจจะมา ใช่ค่ะก็มีงานเช้าตอนนี้แหละ
ไปเคลียร์มาแล้วค่ะ เมื่อวานนี้
ไอ้นั้นจัดสรรวัดอนงนะครับ ส่วน
ไม่ใช่วัดอนงนะ
ไอ้ที่ไปเคลียร์เมื่อวานที่ผมส่งให้ไอ้นั้นมันวัดอนง
มา ค่ะ โอเค
ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะพี่อิ่มเองค่ะ
ไอ้นี้จัดสรรวัดสารครับ
ก็ จากเหตุที่มีเพลิงไหม้บ้านนะคะเหตุอัคคีภัย
ครับ โอเค
เมื่อ
ก็ฝากผมฝากดูหน่อยเพราะว่า
คืน เช้ามืดวันพฤหัสเนาะ
จะต้องไปทิ้งที่ซอยกลางซอยเดียวเลยฮะ
เช้ามืดวันพฤหัส ที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้พี่อิ่มก็เดินทางมาที่
ใช่แต่ทีนี้รถไม่
บ้านที่ประสบเหตุแล้วนะคะ
วนซอยอื่นๆที่มีบ้านเรือนหนาแน่นมันเลยไม่วนให้เลย
ก็ นี่คือสภาพบ้านที่หลงเหลืออยู่แต่เจ้าของบ้านมาหน่อยค่ะ
ครับ
นี่น้องเป้นะคะน้องเป้
ที่ไฟไหม้ฮะที่ไฟไหม้นะครับที่เขต
เจ้าของบ้าน สวัสดีทุกคนด้วยก็
ผมฝากด้วยนะไฟ
ทุกคนก็ส่งกำลังใจมาให้นะคะพี่เองก็มาให้กำลังใจเราด้วยแล้วก็ตอนนี้ทางสกจนะคะพี่พงศักดิ์ที่อยู่บ้านข้างๆก็มาให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
นะ วนให้หน่อย
คุณป้าร้านขายน้ำก็มาด้วยนะคะเพราะว่าก็ แถบข้างๆก็มาดูกันเนาะแล้วก็คราวนี้ค่ะ น้องเป้เนี่ยก็คือเรียกว่าไม่โทรศัพท์ก็ยังไม่สามารถเอาติดเข้ามาได้เลยเนาะแล้วก็ถ้าว่าหมดเลยศูนย์ทุกอย่างนะคะบ้านนี้ก็เพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานด้วย แล้วก็ อาชีพที่ทำก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ถูกไหม้ไปด้วยนะคะตอนนี้ก็เลยไม่เหลืออะไรเลยก็น่าเห็นใจมากๆนะคะโซ่เอ้ยโซ่โดนเยอะ <laughs> ตอนนี้ดร.จอนะคะก็ได้ประสานกับทางสำนักงานเขตนะคะท่านผอ.
พักเครื่องด้วย โอ้เราอยู่ในเฟรม
พจน์
พัชยา
ชัชยาขำจันทร์นะคะคราวนี้เนี่ยทางเขตก็ได้แจ้งมาแล้วว่ามีการช่วยส่วนหนึ่งนะคะ
จะเร่งดำเนินการภายในวันนี้
จะเร่งให้เสร็จภายในวันนี้ในเรื่องของเอกสารประสานไปทางปภ.ด้วยนะคะคราวนี้ที่น้องเป้ต้องดำเนินการต่อก็คือในเรื่องของการปรับพื้นที่ก็ความจริงตอนนี้ถามว่านอนที่ไหนเมื่อคืนนอนที่ไหนก็นอนอยู่ข้างๆตรงนี้เองนะคะได้เต็นท์มาจากเพื่อนๆในชุมชนนี่แหละเอา
นอนในเต็นท์
เราสนับสนุนเครื่องชุดนอนเครื่องนอนแล้วก็
มากางให้นะคะ แล้วก็พี่อิ่มก็
ไม้พาเลต
กับทางทีมงานดร.จรก็เอาเบื้องต้นมาให้ก็เป็นที่นอนที่พอจะปูนอนได้นะคะ ทางวัดขุมทองนะคะหลวงพ่อได้เอาพัดลมมาให้แล้วก็อาหารนะคะแล้วก็หลายๆทาง
หลาย ๆ ท่านก็เอาแก๊สปิกนิกมาให้กระทะ เอาใช่ค่ะ
มีแก๊สเพื่อที่จะประกอบอาหารได้แล้วตอนนี้ก็คือเรียกว่าอยู่ในระหว่างของการดูว่าจะเดินหน้ายังไงต่อด้วยนะคะคราวนี้ที่เราที่อิ่มประสานเพิ่มเติมนะคะก็คือ
ใช่
อยากที่จะให้ทาง หน่วยงานของรัฐนะคะไม่ว่าที่จะมีกำลังอะไรฉุกเฉินเนี่ยลงมาช่วยรื้อถอนโครงสร้างบ้านออกไปได้นะคะเพราะว่าน้องไม่มีเครื่องมือและการที่จะไปจ้างผู้รับเหมาก็คงต้องใช้เงินจำนวนมากนะคะจ้างเครื่องมือมันเนี่ยก็คงเยอะก็คงจะขอให้ทางรัฐเข้ามาช่วยแต่พี่มันก็จะประสานไปทางหน่วยต่างๆ
ครับพี่ฝน
ไปไหนก็
นะคะ
ผมอยู่จัดสรร
ไม่ได้แล้วมอไซค์พัง
ก็ตอน
ลาดกระบังตรงนี้เรา
ไหม้หมด
นี้ที่นึกออกก็อาจจะมีทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะดูว่าจะเอากำลังทหารลงมาช่วยได้ไหมเพราะมันก็ฉุกเฉินจริงๆเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝัน
ตั้งเป็นชุมชนได้ไหมครับ มันเป็นที่ของสงฆ์นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยทาง
อย่างเช่นเมื่อคืนนี้ที่เกิดเหตุที่
เจ้าวาดเขาเพิ่งทำเรื่อง
สะพานข้ามคลอง
ยินยอมยกถนน
หลวงแพ่งใช่ไหมคะที่จาก
ให้กทมดำเนินการ
หมู่บ้านเลยก็ดี
ฝั่งลาดกระบัง
เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว
ที่หมู่บ้านเล็กการ์เด้นเนาะไปฝั่งฉะเชิงเทราเนี่ย
ครับ ผมฝากตรวจสอบหน่อยนะครับ
เราก็ได้กำลังทหารเข้ามาดูแลเบื้องต้นว่าสามารถดำเนินการยังไงได้บ้างดูเรื่องของความปลอดภัยฉะนั้นพี่ก็เคสเนี้ยก็น่าที่จะ
มัน ก็เหมือนจัดสรรวัดคนนะครับเป็นธรณีสงฆ์เหมือนกันมันก็เป็นชุมชน
ได้รับการดูแลด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวพี่จะส่งคลิปวิดีโอไปให้ทางท่านรัฐมนตรีแล้วก็ให้ท่านได้รีบส่งกำลังลงมาเนาะก็ให้เป้ได้เบาใจว่าอย่างน้อยเราไม่โดดเดี่ยวนะคะ
บ้านเรือนยังไม่มีตรงนั้น น่าจะไม่มี น่าจะตรวจสอบให้
ก็เดี๋ยวช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันไปพี่อิ่มก็คิดว่า
แต่ถ้าไม่ถึง 100เราก็อาจจะเอาซอยอื่นมารวมก็ได้นะ
หลายๆท่านที่อยากที่จะ
ผมฝากพี่ฝนดูหน่อย
เป้ก็เหลือเสื้อตัวเดียวตัวนี้ด้วยนะคะ
ครับ
เสื้อผ้าไม่ได้เอาออกมาเลยไม่หมดถ้าหากว่า
จัดสรรวัดลาดกระบังถนน
ท่านใดอยากที่จะช่วยก็สามารถที่จะส่งความช่วยเหลือมาได้ทางพี่ลมก็ได้เพราะตอนนี้เป้ไม่มีโทรศัพท์นะ
ขุมทองไส้ติ่งครับ จุดที่ไฟไหม้เมื่อวานที่ท่านผอมา
ต้องอาศัยทางพี่ลมเอาแต่ว่าเดี๋ยวโทรศัพท์ซื้อแล้วเนาะซื้อใหม่แล้ว
ผมก็อยู่หลังซอยอยู่นี่
ไม่ได้ซื้อค่ะเขาให้มาค่ะ
ฝากพี่ดูด้วยนะ
อ๋อเขา
มือสอง
อาทิตย์หน้าไงแจ้งผมด้วย
ให้มาโอเค
ค่ะ
ก็ซื้อซิมใหม่แล้วเนาะ
ค่ะซื้อซิมใส่ค่ะ
แต่ว่าก็เพื่อช่วยเหลือกันนะคะช่วยเหลือกันก็จะได้เป็นคนประสานให้หรือติดต่อมาทางพี่อิ่มก็ได้แล้วพี่อิ่มก็จะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ให้ทางทีมงานได้เอาของมามอบให้เป้อีกทางหนึ่งนะคะก็ส่งกำลังใจให้กันนะคะฝากพี่พงศักดิ์ด้วย
ก็ช่วยกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะฝากพี่พงศักดิ์ด้วยว่าหากว่า ตรงนี้มีอะไรที่พี่พอประสานให้อิ่มได้เข้ามาช่วยเหลือได้ก็บอกได้เลยนะคะ
ครับ
ก็จะพยายามติดตามอย่างเร่งด่วนต่อไป
ก็ขอบคุณท่านสสนะได้ช่วยหลายครั้งแล้ว ได้ขอไอ้ รูปรังอะไรจะมาลงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปหลายครั้งก็ขอบคุณมาก
ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นเพราะว่ารู้ว่าพี่น้องในหมู่บ้านจัดสรรวัดลาดกระบังก็อยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะก็เป็นคนดั้งเดิมของพื้นที่ด้วยย้ายมาจากจุดใกล้ๆด้วยอย่างเงี้ยแต่ยังไงก็เป็นคนลาดกระบังก็จะพยายามประสานดูแลเรื่องของความเป็นอยู่ความจริงอิ่มก็ยังติดอยู่หลายเรื่องในเรื่องของถนนนะคะแต่ก็ต้องเรียนว่ามันยังเป็นพื้นที่ของวัดอยู่ยังไม่ได้เป็นสาธารณะที่เราจะ
ก็เราก็ครับ ครับ
วัดเพิ่งยินยอมเมื่ออาทิตย์2 อาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ค่ะออสวัดเพิ่งยินยอมมาเมื่อ 2 อาทิตย์แต่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะว่าเราจะมีการปรับปรุงให้ดีเพิ่มขึ้นได้เผื่อมีใครดูอยู่ที่หมู่บ้านจัดสรรวัดลาดกระบังนี้ด้วยนะคะจะได้ทวงถามพี่อิ่มก็จะได้ให้ข้อมูลแล้วก็เรื่องของพื้นที่ส่วนกลางด้วยเนาะในเรื่องของสนามฟุตบอลต่างๆก็จะพยายามมาปรับปรุง
ยินยอมมา ครับ ไม่ก็คือมันยังไม่เป็นที่สาธารณะนะฮะก็เลยทำอะไรไม่ได้อันนี้เมื่อสักครู่ผมได้เรียนสายทางหัวหน้าฝ่ายนะที่สายฝนฝ่ายพัฒน์ก็เดี๋ยวจะมาตรวจสอบทำเรื่องตั้งเป็นชุมชน
ค่ะ
รถขยะเนี่ยมันจะเข้ามา
ตรงนี้ ก็ขยะก็คุยแล้ว
ใช่
ก็เดี๋ยว
เข้าสองเส้นเดียว
เส้นกลาง
ใส่ตรงกับ อันนี้พอย้อนมามันจะเข้าตรงหน้าห้องน้ำปุ๊บแล้วมันจะมีจุดนั้นจุดเดียวคนเวลานั่นก็จะเข็นมาในหมู่บ้านเนี่ยจะเข็นไว้ตรงนั้นที่
อันนี้ไลฟ์
ได้
เดียว
ค่ะ
ก็ทางฝ่ายพัฒน์ก่อนฝ่ายพัฒน์ชุมชนเดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอีกทีนะครับว่าจะตัดตั้งเป็นชุมชนตรงนี้ได้ไหมเพราะถ้าตั้งเป็นชุมชนอ่ะงบประมาณมันก็ลงมาได้นะฮะแต่ที่ผ่านมาเราติดเรื่องนี้อยู่
แล้วก็ ถ้าใครอยู่ต้นๆเลยก็ค่อยชั่วหน่อยซอยแรกนะเขาก็จะมาวางไว้ตรงนั้น
เดี๋ยวให้เขามาดูก่อน
ก็เรื่องรถขยะผมประสานไปแล้วนะฮะทางฝ่ายรักษาแกบอกเดี๋ยวแกจะเข้า ถี่ซอยมากขึ้น
ใช่
ได้
นะครับ
ก็เดี๋ยวดูไซส์ของจำนวนหลังคาเรือนจำนวนประชากร
อาคารเรือน แต่ต้องให้มาตรวจสอบก่อน
ถ้าหากว่าไม่พอ ก็ไปรวมกับบาแลได้วันก่อนบาแลเขาก็ขอให้ตั้งเป็นชุมชนด้วยเหมือนกัน
ใช่ ไม่อาจจะใกล้ๆกันอ่ะเดี๋ยวลองดูว่า
รู้สึกว่ามันขี่มันร้อยขี่หลังคาเรือนไม่รู้หนูเคยจดไว้ไม่รู้เราจำไม่ได้แล้ว
มาแลแล้วก็ช่วงวัด
นี่เจอแล้วประธานชุมชน
แล้วแต่งตั้งเป็นประธานชุมชน
แล้วก็ช่วงวัดด้วย
ไม่
โหวตได้เป็นประธานชุมชน
มาช่วยกันมาช่วยกันค่ะ
หมอขอหลายเที่ยวแล้วยังไม่ไปเลย
เหรอโอเคจ้ะ
ช่วยได้
โอเค
ก็
แต่แบบว่าให้เป็นทางการไม่เอา
ไป
ค่ะใน
ต้องนอนหน้าอิ่มแล้วเนี่ย
ณตอนนี้ผมก็
ตามบท
ติด
เออชื่ออะไรนะ
โซ่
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 ฮัลโหลโซ่
ตัวหนึ่งอ่ะที่นอนเฝ้ากองไฟไปไหนแล้ว
ไฮโซ่ โซ่มาจากไหน
มาจากบ้านมาด้วยกัน
เจ้ารัฐไปไหน
หาเองไปไหนล่ะ
ค่ะ
คนดูแลให้ผม
อยู่อ๋อยังเหลือน้องอยู่ตัวหนึ่ง
มีนอนเฝ้ากองไฟอยู่เมื่อเช้ายังนอนอยู่ในกอง
มีตัว
นอนยังนอนอุ่นๆอยู่เลยอ่ะ
ใช่
ดีนะกระโดดลงมาทันปกติเขาจะนอนข้างบน
ค่ะ
เจ้า
นะฮะวันนั้นผมยังคิดเลยว่าจะอยู่หรือเปล่าเช้ามาดูเขากลับมานะเขากลับมาแต่ไฟยังลุกอยู่เลย
แสดงว่าเขาก็เศร้าเนาะเขาไปนอนในที่เช่า
เนี่ยน่าสงสารนั่นแหละไปไหนแล้วไม่รู้ตรงนั้น
ใช่เขานอนอยู่ในขี้เถ้าตลอด
ค่ะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้พี่ผมก็มาเป็นกำลังใจให้เรานะคะสู้ต่อสู้ต่อ
ผมและสสอิ่มตอนนี้อยู่ ที่จัดสรรวัดลาดกระบังนะฮะก็
ยังไงก็ต้องช่วยเหลือกันนะแล้วก็เดี๋ยวการช่วยเหลือก็จะมาเป็นระลอกระลอกเนาะ
มาเยี่ยมและมาช่วยเหลือ น้องที่ประสบ
ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วช่วยได้เลย
เหตุ
ใช่
อยากช่วยอะไรช่วยได้เลย
ไฟไหม้นะฮะเมื่อวานก่อนที่ผ่านมานะครับ
ไม่ขัดข้องเลยนะคะ
ขับประสาน
ขอบคุณพี่พงศักดิ์ด้วยนะคะที่ได้แจ้งให้หญิงทราบว่าตอนนี้น้องจะดำเนินการเรื่องของโครงสร้างบ้านแล้วเราจะได้หากำลังมาช่วยเหลือกันต่อขอบคุณทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณขอบคุณครับ ครับครับครับขอบคุณครับ ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณ
ปิดเลยนะ
อันนี้ชื่อโซ่นะ